ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชทานปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สามพันหนึ่งร้อย คนค่ะ
อะไรไง
สวัสดีค่ะ อิงอิชนกประสาทรองชนะเลิศอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันสิบแปด นะคะ จบคณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตค่ะ
อ
ปอืโทค่ะ
ม โอโทค่ะขวัญ
ค่ะขวัญนะคะอุสามณีพูลเกิดนะคะก็จบคณะรัฐศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ก้องปิยะค่ะเฉลิมพิกุลนะคะก็จบเอ่อดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับผมโจเซฟพามไทม์โกล่านะครับจบคณะนิเทศศาสตร์ครับผมปริญญาโทฮะ
อ่า
อ่าอ่าเล่าความภาคภูมิใจหน่อยค่ะแต่ละแต่ละคนละกันเนาะอ๋อ
เอาจะ เอาใครก่อนโจเซฟก่อนไหม
อาโจเซฟก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผมก็เอ่อก่อนอื่นนะครับเซฟต้องขอขอบคุณพี่ชายแฮกนะครับผมที่ให้โอกาสเซฟมาเรียนวันนี้คือบอกพี่ชายตั้งแต่วันแรกว่าเซฟดีใจมากที่ได้โอกาสนี้แล้วก็ทำให้พี่ชายเต็มที่แล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าของของพี่ก้องเองก็บอกก่อนก็เป็นเอ่อเป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นเกียรตินะคะที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยได้มอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้นะคะของคณะนิเทศศาสตร์มันก็เป็นการทำงานมาตลอดทั้งชีวิตที่เราทำนะคะเอ่อแล้วเขาก็ได้เห็นถึงคุณค่าถึงสิ่งดีๆที่เราทำให้กับสังคมนะคะแล้วก็ให้กับประชาชนนะคะทั่วๆไปแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องสังคมแล้วก็วงการต่างๆก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก็ยังดีใจอยู่แล้วก็ยังภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้วันนี้ที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าเรานะคะก็จะทำต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำดีๆให้กับสังคมต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเรียกด็อกเตอร์ใช่ไหมด็อกเตอร์ก้อง
ด็อกเตอร์ค่ะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ
ด็อกเตอร์ก้องปิยะ ด็อกเตอร์ค่ะ
ด็อกเตอร์ขวัญเหมือนกันค่ะด็อกเตอร์ขวัญ
ค่ะแล้ว
ดรขวัญ
เหมือนกัน
อ่าน้องขวัญ
ค่ะ
ก
อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
็
ด็อกเตอร์ขวัญเหมือนกัน
ค่ะก็เราทำอะไรอะนะคะก็ต้องทำให้สุดอะค่ะแล้วก็อย่างที่ขวัญรักโรงเรียนขวัญก็ไม่ได้รักโรงเรียนอย่างเดียวนะรักมหาวิทยาลัยด้วยก็คือจะบอกว่าคือสุดท้ายอะค่ะสิ่งที่มันอยู่กับเราอยู่ติดตัวเราถึงแม้ว่าเราจะทำงานทำมาหากินเก่งแค่ไหนแต่เงินที่เราใช้ไปทุกวันมันก็จะหมดมันจะมีแต่ร่อยหรอแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเพิ่มพูนในเรื่องคุณภาพเรื่องศักยภาพในชีวิตเราหรือว่าเพิ่มคุณค่าชีวิตเราหรือลดความเสี่ยงในการที่ว่าเราจะประกอบวิชาชีพสัมมาอาชีพได้ก็คือความรู้ค่ะขวัญก็อยากจะสนับสนุนทุกคนนะคะคือ จะเรียนอะไรก็ได้ค่ะ จะเรียนบล็อกคอร์ส จะเรียนปริญญาบัตรในในชั้นไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าอยากให้ทุกคนอย่าละทิ้งการเรียนค่ะ เรื่องเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับทุกคนค่ะ
นี่
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะขอขอบพระคุณ Miss Grand Thailand นะคะที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้แบบนี้นะคะหนูคิดว่าโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเอ่อเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะในเมื่อโอกาสมาแล้วเนี่ยหนูก็คว้ามันไว้ค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าเรามีการศึกษาที่ดีนะคะเราก็จะสามารถพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่น้องขวัญบอกนะคะว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่แก่เกินเรียนนะคะ ถ้าทุกคนมีความตั้งใจและบอกก่อนว่าต้องขอบคุณนะคะในนามของเอ่อนิสิตนะคะของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ที่เราทั้งสี่คนเนี่ยแล้วก็อีกอีกเป็นพันๆคนในวันนี้นะคะ ก็ได้รับสิ่งดีๆได้รับความรู้ได้ประสบการณ์ ได้รับหลายๆอย่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆกับพวกเรา แล้วก็มอบความรู้ดีกับพวกเราด้วย
ใช่ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่อธิการด้วยค่ะ
นะคะ
เพราะว่าขวัญก็คือตอนแรกจะไม่จบหลายรอบแล้วค่ะ
ค่ะ
คือหนูก็ถอดใจหลายรอบแล้วค่ะ
<laughs>
แต่ว่าคุณแม่อธิการนะคะ ก็คือแบบว่าทั้งให้กำลังใจ แล้วก็ไม่ได้รักในฐานะที่เราเป็นลูกธรรมดาค่ะ แต่ว่าเราทุกคนที่มาอยู่ที่รั้วมหาวิทยาลัยนี้ก็ถือถือว่ามีคุณแม่เพิ่มอีกหนึ่งท่าน แล้วก็คุณแม่ก็สอนเราในการที่แบบให้กำลังใจให้ความรู้และรักเราเหมือนลูกที่แบบผลักให้ลูกเรียนจบให้ได้
น่ารักมาก ให้ให้จบไปได้
ใช่ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ ถ้าไม่มีคุณแม่หนูก็ไม่ได้จบนะคะ
ขอบคุณคุณแม่อธิการแล้วก็พี่ดาบดรดาบพี่ดาบด้วย
ใช่ พี่ดาบด้วยค่ะใช่
พี่ดาบก็น่ารักที่ดูแลพวกเราตลอดเวลาแล้วก็ผลักดันพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ